ตอนนี้เราก็จะไปคอนเสิร์ตเฉียงเหนือกันนะครับ เป็นการมาขอนแก่นครั้งแรกในชีวิต คนเยอะมาก คนเยอะมาก
คือมันต้องได้เหงื่อมันจะสนุกมาก
ก็อยู่กันที่สถานีขนส่งหมอชิตแล้ว ตอนนี้เวลา ห้าทุ่มสิบแปดนาทีแล้ว การเดินทางครั้งนี้ของเรา เราไปด้วยรถบัสนะครับ ออกเดินทางตอนเที่ยงคืนห้านาที ก็ <laughs> ตอนนี้สถานีเงียบมาก โคตรวังเวง โคตรน่ากลัว เขาบอกว่าเราจะต้องไปขึ้นรถก่อนครึ่งชั่วโมง ออกมาอยู่ข้างนอกนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยงงตั้งนาน เมื่อกี้คือเดินหลงในสถานี คนแรกบอกให้มาชั้นหนึ่ง เราก็ลงมาชั้นหนึ่ง ก็ไอ้คนก็บอกให้ขึ้นมาชั้นสามอีก พอขึ้นมาชั้นสาม ก็บอกให้ลงมาชั้นหนึ่ง สุดท้ายก็คือวนไปวนมา ก็บอกให้เรามาอยู่ข้างนอก เราขึ้นชานชาลาที่ยี่สิบสี่นะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้ ความไม่รู้เรื่อง ก็คือความไม่รู้เรื่องของเรา โทษใครไม่ได้ โทษตัวเอง เออ แต่ก็ไม่รู้ว่าขึ้นตัวนี้จะขึ้นถูกหรือเปล่านะ เราคิดว่าถูกแล้วแหละ ก็อ่ะแล้วแต่เวรแต่กรรมที่ทำมา เราจะ เราจะไปถึงขอนแก่นไหมทุกคน โคตรน่ากลัวเลย ถ่ายทำไม กลับมาแล้ว อันนี้ไม่ใช่รอบรถฉัน ฉันขึ้นรอบรถฉันคือคันหน้า กลับมานั่งที่เดิมนะทุกคน ของผมขึ้นคันนี้ใช่ไหมครับ
มาดูตัวหน่อย ครับผม
ขอบคุณ
อันนี้ไปรับนะครับ
ขอบคุณครับ ผมต้องอยู่แถวไหนนะครับ โอเค ขอบคุณครับ
เต็มไหม สีดีขึ้นแล้ว
หลงหลงมีคนหลง คุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กันที่บขส.ขอนแก่นแล้วนะครับ ถึงเรียบร้อยแล้วในเวลา เจ็ดโมงเช้า นี่คือสภาพตอนเช้าของเรา สภาพหน้าคือแบบว่า
คัดวัตถุดิบของดีสดเหมือนที่เราทานเองนะคะ อร่อยและ
สวัสดีครับน้อง ทำไมหยิ่งจังเลยลูก โอ้โห หาวใส่กันด้วยนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล ตัวเองชื่ออะไร ฮัลโหล ทำไมหมาขอนแก่นเขาหยิ่งจังเลยเนี่ย ไปล้างหน้าล้างตามาเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะเดินทางไปหาเพื่อนเรา ตอนนี้เราก็จะไปคอนเสิร์ตเฉียงเหนือกันนะ แต่ว่าเราก็มีเพื่อนมารอก่อนแล้วนะครับ ไปเพื่อนบอกว่าเพื่อนอยู่ที่ตลาดต้นตาล เราจะต้องเดินทางไปด้วยแท็กซี่ก่อนนะ เต็มมาเลยค่ะพี่ค่ะดีค่ะสดใสจังเลย ไป พร้อมไปกันเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวรอเพื่อนลงมาก่อน ลงมายัง ลงมาจะละมั้ง ลงมาเถอะเพื่อน ลงมาเถอะ เฮ้ย ขอนแก่นมันไม่เหมือนที่เราคิดไว้อะ ขอนแก่นมันเจริญกว่าที่เราคิดไว้อีก คือเอาจริงเหมือนกรุงเทพเลยทุกคน แค่ตรงเนี้ย เหมือนกรุงเทพเลย แกขอนแก่นไม่เหมือนที่เราคิดไว้ เป็นการมาขอนแก่นครั้งแรกในชีวิต โอ้โห
ไม่รู้ว่าจะถ่ายอ่ะ
เอออีมันก็ต้องถ่ายดีวะเอ้ยสวัสดีทุกคนก่อนคุณส้ม
สวัสดีค่ะส้มหน้าสดเองค่ะ
ส้มส้มแขกรับเชิญของเราใน อี พี นี้นะครับ แล้วกูอ่ะก็คือเข้าใจว่าคอนเสิร์ตเฉียงเหนือที่เราจะไปอ่ะมันไกลมาก
แต่มันอยู่ตรงบขส
แต่มาอยู่ตรงมขส หนึ่งสองสามก็หลังจากที่เราหลับแล้วก็ฟื้นกันมาเมื่อกี้นี้ ตอนนี้เวลา ปึ๊ด ห้าโมงครึ่งแล้ว ก็ถึงเวลาเตรียมตัวที่เราจะไปงานเฉียงเหนือกัน ตอนนี้ก็กำลังแต่งตัวกันอยู่ เสริมหล่อ เสริมหล่อเพื่อที่จะไปยมในงาน มีวงในใจของเราที่จะไปดูนะครับ นั่นคือวง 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 Polycat กับ Three Man Down นะครับ ที่เราชอบมาก เราจะไปดูงานนี้กันนะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกของการไปงานคอนเสิร์ตด้วย แกแต่ว่า Polycat มันแบบ มันดีจริงๆนะ ส้มเคยไปดูวง Polycat มาก่อนไหม
ดูเมื่อปีที่แล้วในคอนเสิร์ตนี้คือแบบไม่รู้จะดูวงอะไรก็เลยมาดูหลงรักหลงรักพี่นะ
หนึ่งหลงรักเพลงสองหลงรักพี่เขา
หลงรักพี่เขาเป็นผู้ชายตัวเล็ก
เออนั่นแหละก็เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่า Polycat เขาจะเอาเพลงอะไรมาเล่นบ้าง แต่ว่าเราครั้งนี้ที่เราไปเนี่ยเราจะไปด้วยความรู้สึกที่ว่าไม่คาดหวังนะครับ เพราะว่า
มันถึงจะสนุก
มันถึงจะอินไปด้วยการไม่คาดหวังอะไรเลย ไปแบบเห็นกับตาว่าเป็นยังไงไปรู้สึกด้วยตนเองนะตอนนั้นว่าตนเองเป็นยังไง
อย่างเงี้ย
กับสถานการณ์ณตอนนั้นจริงๆเนี้ยจะพาคนผู้ชมไปดูนะครับ ก็ตื่นเต้นนะก็เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตเนาะที่เราไม่ควรเอาของไปในงานคอนเสิร์ตมีอะไรบ้าง
สิ่ง ค่ะก็คือสิ่งแรกคือเราไม่ควรเอาของไปเยอะแล้วก็ไม่ควรเอาของที่เขาไม่ให้เอาเข้าไป
อย่างเช่นอะไรอ่ะ
เช่น
ลงบุหรี่อะไรเขาเข้าไปได้ไหม
เออ เอาเข้าไปได้มันมีพื้นที่สูบบุหรี่อยู่มันก็มีมีหลายอย่างเนาะที่เขาไม่ให้เอาเข้าไป
อืมต้องแบบต้องอ่าน
ต้องอ่านเงื่อนไขเขาดีๆ
เงื่อนไขของเขาก่อนเนาะว่า ว่าอย่าเอาอะไรบ้าง
ไม่งั้นเราก็จะแบบเฟลที่หลังว่าเอ้า
สิ่งที่ควรต้องเอาไปมีอะไรบ้าง
ที่ควรจะเอาไปคือ power bank ละอย่างแรกเราจะอยู่ในงานทั้งคืนเนาะ
อืม
ระยะเวลายาวนาน
ศาสตร์
ศาสตร์เออทุกทุกคนอย่าลืมศาสตร์นะ
เออศาสตร์ควรต้องควรต้องเอาศาสตร์ไปด้วยนะเพราะว่าบางทีอ่ะ
ใช่ศาสตร์ what is ศาสตร์
วันนี้ศาสตร์
ศาสตร์คืออะไรนะ
ศาสตร์คือ
ศาสตร์คือเสื่อ
เสือ
หรือผ้าปูชนิดหนึ่ง สำหรับใช้ปูเพื่อนั่ง
อืม
เพราะว่ามันจะมีช่วงที่ระหว่างที่เออศิลปินท่านนี้ลง แล้วก็ศิลปินท่านนี้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีช่องว่างระหว่างนั้นที่เราจะได้นั่งพักกันไม่งั้นเราก็จะยืนทั้งงานก็ไม่ไหวเนาะ
อืมอืม สังขารพวกเราด้วย
และปัจจัยสำคัญที่ทุกคนจะต้องเตรียมไปก็คือ
นั่นคืออะไรนั่นคืออะไร
มันนี่ <laughs> เงินสดโอนจ่ายได้แต่เน็ต
อ๋อ อืม
เน็ตก็ช้าช้าพอสมควร
ก็พวกแบบว่ายาประจำตัวอะไรอย่างเงี้ย เวลากระเทยมาก
เวลากระเทยมาก
ก็ตอนนี้เราเลทมากแล้วนะครับ เรานัดเพื่อนที่นู่นเอาไว้ด้วยไม่ทันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันจริงดีกว่าว่าจะเป็นเหมือนอย่างที่ส้มพูดไหม
ตัวออกเดินทางได้
พร้อมไหมส้ม
พร้อมมาก
พี่ท็อปพร้อมไหมพร้อมแหละ แต่ว่าก่อนเข้างานเราจะต้องไปอะไรก่อนนะส้มไปไปแลก
ลงทะเบียน
ลงทะเบียนก่อนมันต้องไปรับบัตรอันนี้นะเขาเรียกอะไรนะกำไลข้อมือ
กำไรข้อมือ
เข้าทางไหนวะเข้าทางไหนวะ
อุ้ยพิษหาย อันนี้ก็คือมวลชนที่จะเข้าไปพร้อมๆกับพวกเรานะคะ พร้อมมาก energy energy energy
อย่า drop อย่า drop อย่า drop
อย่าดบอย่าดบ แม้ว่าเราจะไม่ นอนไม่เต็มอิ่มแต่ก็
แม้ว่าแม้ว่าเราจะนอนไม่ครบแปดชั่วโมงก็ตาม
เฮ้ยทำไมมีแต่คนใส่เสื้อดำวะไม่เข้าใจ มองไปแบบว่า
เอาจริงเหมือนว่าพีทอะไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มมา
ถ้าจะใส่เสื้อสีแดงไปอยู่นะแต่ว่า
ถึงที่ลงทะเบียนเข้างานแล้วนะคะทุกคน
คำถามคือ ต้นแถวคือตรงไหน
ต้นแถวคือตรงไหนตอนนี้ถามก่อน
คนคนเยอะมากคนเยอะมาก
เว้ยนั้นเหมือนปลายแถว
สุดนู่นเลยปะ
นี่นี่นี่หางแถวอยู่นี่ นี่นี่หางแถวนี่หางแถว นี่คือหน้าหน้ามัน
ไม่ทันโพลีแคทเปิดวงอ่ะ
ใช่ ด้วยความที่แบบเหมือนมวลชนเยอะ
ใช่ โพลีแคทอยู่ตรงนู้น คือตรงนู้นแต่ว่าเราอยู่ตรงนี้ ห่างไกลเหลือเกิน
เขาเปิดดังแล้วแต่เราอยู่ตรงนี้
ไม่ต้องเลยต้องใช้เวลาเนินและนาน
เนินและนาน
แม้จะปล่อยให้มันคุณแม้แต่น้อย
แม้จะปล่อย
อีกนิดเดียวส้ม
เออ
ทำไมหัวใจไม่อาจจำเรื่องรักเธอรักเธออยู่
เข้ามาก็สนุกแล้วเพราะว่า
แกมันฟินเกินเพราะว่า
ร้อน
<laughs> คือมันต้องได้เหงื่อมันจะสนุกมาก
ใช่
เสียดายเราไม่ทันโพลีแคทเนาะแต่เราทันเอ่อค็อกเทลพอดี
ค็อกเทล
เออโคตรมันเลยอ่ะ สองสาม เอาหนึ่งสองสาม
เพลงแบบเพลงตอบย้ำมาก
อย่าร้องไห้ ไม่ได้
คนเมื่อกี้แม่งแม่งชนกูมึง ต่อยต่อยเลยต้องต่อย
ใจเย็นใจเย็น
ไอเราไอเรามันก็ชอบคนที่หาเรื่องด้วยไง
<laughs> มึงจะต่อยทุกคนไม่ได้ มันจะมีเวทีอยู่สามเวที เวทีนู้น เวทีนี้ แล้วก็เวทีนี้นะครับ ซึ่งเวทีนี้จะเป็นเวทีแบบว่า สายอินดี้อินดี้ ตอนนี้ก็เราอยู่ในห้องน้ำนะครับ เราก็จะมารีวิวห้องน้ำของงานเฉียงเหนือกันนะครับ ซึ่งโอเคนะ ห้องน้ำของที่นี่นะครับ อาจจะไม่ได้ยินนะ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายเป็นภาพบรรยากาศของห้องน้ำไป ซึ่งถ้าใครจะมาเฉียงเหนือรอบหน้าเนี่ย ก็ไม่แย่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นห้องน้ำแบบนี้ไหม ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูก่อน โอ๊ยพูดอะไรเนี่ย
พร้อมกันนะครับ
พร้อมกัน ยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ฝัน
ว่าเธอได้พบเธอท่ามกลาง อยู่นี่ค่ะ ยาวๆ
อ้าวไม่ไปแล้ว
ไม่ไปแล้ว
แล้วเปิดกระเป๋ามาทำไม
ตามหา สิ่งที่ที่ทุกคนจะต้องเจอในคอนเสิร์ตคือ
เน็ตช้าค่ะ อ่ะอยากจะ search เนื้อเพลง นี่คือเน็ตนะคะ สี่จี สี่จี ยังไม่รอด ไม่รองรับเลย เยี่ยมอุ้ยแต่เราต้องแบบเป๊ะนะ
เออทีนี้จะพลาดไม่ได้
แคปหน้าจอไว้ งั้นไม่ได้ไม่ได้เปิดหน้างานไม่ได้ค่ะ
เปลี่ยนมูดมากเลยอ่ะพอมาอยู่เวทีนี้ ใช่เราจะมีฉันบ้างไหม เวทีน่ารักเวอร์ เออ คิดว่าไกล คิด อะไร
เอ๋
ใจ
มึงจงใจถ่ายเขา
เราต้องการถ่ายวิวสภาพแวดล้อมแถวนี้
ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ฉันบังสายตาให้เธอมองมาที่ฉัน คนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร หนึ่งสองสาม
สุดยอด แม่เดือนเออเจอเจอสงสารสองสามแบบ มาถึงห้องกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วยสภาพที่แบบ โอเค <laughs> ด้วยสภาพที่แบบโอเค ทุกคนแข็งแรงกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ ผู้คนเก่งมาก <laughs> ทุกคนเก่งมาก สำหรับงานเฉียงเหนือสนุกมากนะครับ
เหนือ
ประทับใจทุกๆอย่างเลยคือเรื่องของการลงทะเบียน เข้างานที่อาจจะขัดใจเรานิดหน่อยนานมากเลยเนาะเราใช้เวลากับการลงทะเบียนอะ
มันมีหลายขั้นตอนมากเกินไป
เออมันมีหลายมันมีหลายขั้นตอนมากเกินไปอะไรเงี้ยกว่าเราจะเข้าไปถึงในตัวงานจริงๆอะเราใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ก็อย่างที่สมองนะคะก็คือ
อืม
ต้องเตรียมตัวเตรียมใจ
<chuckles> เดี๋ยวนะก็แป๊บนึงนะอย่า drop อย่า drop อย่า drop
เตรียม energy energy energy
energy energy energy
คือเออเฉียงเหนือเฟสสองนะคะ
เออแต่ว่าห้องน้ำปีนี้คือโอเคจริงๆนะขนาดขนาดเรามาปีแรกใช่ไหมเวลาเราปวดฉี่หรือปวดอะไรเขาเงี้ยเราเข้าไปห้องน้ำใช่ไหม่
โอเค ใช
เราคือเดินเข้าไปได้เลยอะเพราะว่ามันไม่ได้แบบมันมีห้องน้ำที่มันจำนวนเยอะมากๆอะแล้วไม่เพียงพอกับคนประชากรที่ไปตอนนั้นจริงๆอะไรเงี้ยขนาดเราเดินเข้าไปใช่ไหมก็ไปฉี่ได้เลยแบบแล้วห้องน้ำก็โอเคแบบไม่ได้แย่ด้วยนะ
อืม อืม ใช่ อืม
ไม่ไม่มีกลิ่นห้องน้ำอะไรด้วยอืมเดี๋ยวเราเราได้แปะฟุตเอาไว้ว่าห้องน้ำเป็นยังไง
แต่ก็ขอชื่นชมนะคะปีนี้เป็นปีที่เออจัดงานได้ดีขึ้นแล้วก็มันมากกว่า
มันมากเออมันดีมากเลยอะ
กว่ากว่าปีที่แล้ว
อืม
ส่วนขั้นตอนที่สามก็คือขั้นตอนที่เออตรวจสอบทรัพย์สิน
ตรวจสอบทรัพย์สินไปตรวจสอบว่าห้ามไม่ให้เอาของมีคมหรือของที่เขาแจ้งเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าห้ามเอาเข้าอย่างเช่นขาตั้งกล้องบุหรี่ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือตรวจสอบต่างๆรวมถึงมีดต่างๆอันนี้เราโอเคนะครับการที่แบบว่าให้ให้ตำรวจมาตรวจอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันก็เป็นความปลอดภัยของทุกคนแหละ
ค่ะ อืม
เออคนไหนที่ทำตัวเลิ่กลั่กอ่ะมันจะโดนตรวจเยอะอย่างเช่นว่าสมมติว่าถ้าเขาบอกว่าเปิดกระเป๋าค่ะแล้วแบบไม่เปิดให้เขาสักทีอะอันเนี้ยเขาจะแบบเพ่งเล็งเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเขาเปิดกระเป๋าก็คือเปิดให้เขาไปเลยอะไรเงี้ย
แล้วก็เออจะ อืม
แต่ว่ารวมๆแล้วเนาะภาพรวมเลยก็คือสิ่งที่เราต้องแบบเตรียมไปสำหรับงานคอนเสิร์ตนะหนึ่งก็คืออาจจะต้องเป็นเรื่องของแบบรองเท้านั่นแหละสำคัญสุด
ใช
รองเท้าอย่าเอารอง่เท้าที่แบบราคาแพงไปหรือรองเท้าที่มันเปื้อนง่ายไปนะเพราะว่ามันจะคลุกฝุ่นอะไรแน่นอนมีอะไรต้องเตรียมอีกไหม power bank
เขาแบง ค์เสือ
power bank สำคัญมากและก็อีกสำคัญหนึ่งก็คือเพิ่งค้นพบว่าควรจะต้องเตรียมกระดาษทิชชู่เปียกไปด้วยเผื่อในกรณีที่แบบผู้หญิงเป็นไหม
อืม
แบบไม่รู้สิโถชักโครกมันอาจจะไม่สะอาดหรืออะไรเงี้ย
เออในส่วนของเออห้องน้ำผู้
ทิชชู่เปียกทิชชู่แห้งควรต้องเตรียมไปอันเนี้ยสำคัญสุด
ในส่วนของห้องน้ำผู้หญิงอะค่ะเขาจะมีทิชชู่
เอาทิชชู่ให้ใช่ไหม
ทิชชู่ทิชชู่แห้งให้แต่อาจจะไม่มี
อืม
ทิชชู่เปียกแต่เราก็ควรที่จะเตรียมทิชชู่ไปในกรณีเอออุบิเหตุต่างๆเช่นเหงื่อออก
ทิชชู่เปียกก็ เออ
หรือว่า
ทำเบียร์หก <laughs> แล้วก็ไม่ควรใส่เสื้อที่แบบเสื้อแขนยาวห้ามเอาเสื้อกันหนาวไปเด็ดขาด
ทำเบียร์หก เพราะว่าจะได้มา
เพราะมึงจะได้ถอดแน่นอนมึงจะได้ถอดแน่นอนนอนมันร้อนจริง
คือร้อนร้อนตั้งแต่ลงทะเบียน
ๆร้อนตั้งแต่ลงทะเบียน
คือร้อนมากร้อนมากจริง
ใครที่แบบเผื่อว่าอุ๊ยมันจะหนาวอะไรเงี้ยสำหรับในช่วงเดือนมกราคมหรือเดือนกุมภาช่วงต้นต้นปีอะไม่หนาวจ้ะ
ๆอืม หรือว่า
ใส่เสื้อแขนสั้นไป
เออการพยากรณ์อากาศแล้วอุณหภูมิในวันนั้นเนาะอย่างปีที่แล้วมันหนาวจริง
เออเออ
แต่คนเยอะ
อืม
พอหนาวจริงแต่คนเยอะมันก็ร้อนเหมือนเดิม
อืม
แต่หลักๆก็คือต้องต้องดูตารางให้ชัดเจนนะว่า
อืมอืม
เออศิลปินเราขึ้นตอนไหนพี่ก็ส้มก็พลาดโพลีแคทไปเพราะว่าไปไม่ทันเราอาจจะคาดคะเน
อืม การเดินทาง
คาดเคลื่อนไปใช่เราไม่ได้รวมว่าเออเราต้องไปเสียเวลาในการลงทะเบียนอีกหรือว่าเสียเวลาในการเออรถติดอีกอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นแบบว่าในความคิดเห็นของเราเองนะครับว่าไปต้องเตรียมอะไรบ้างไม่เตรียมอะไรบ้างในมุมของเราเองนะครับก็ฟังหูไว้หูนะก็ไม่ต้องเชื่อทุกอย่างที่เราพูดนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง
อืมใช่กระสอบตะข่าย
What The Friends เราด้วยนะครับวันนี้ What The Friends ก็คือขอบคุณส้มโอมากแบบมาเป็นแขกรับเชิญของช่องนะแบบอาจจะแบบนานๆทีส้มมาเข้าเนาะ
นะ
ก็แบบดีมากเลยมาช่วยพีทในการถ่าย
อื
<laughs> โอเค
ม
อาจจะมีเฉียงเหนือ เฟสสามในปีหน้าก็ได้จากที่เดิมอะไรเงี้ยก็ให้ทุกคนกลับมาดูคลิปนี้วนไปเรื่อยนะแล้วก็จะได้รู้ว่าต้องเตรียมตัวอะไรกันบ้างนะจ๊ะ
ภาษา อืม
ก็มีอะไรฝากถึงแฟนคลับ What The Friends ไหม
ก็ หลักๆก็คือช่วยสนับสนุนเพื่อนส้มคนนี้ด้วยนะคะ
โอ้โห
อย่าลืม กดไลค์กด subscribe แล้วก็เออติดตามช่อง What The Friends ด้วยนะคะค่ะขอบคุณนะคะ
เออ อี พี ต่อไปจะเป็นดาราคนไหนก็ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย
ค่ะ